วันนี้ ผม ลองซื้อ ดิจิตอลเทอร์โมมิเตอร์นะฮะหรือประหลอดวัดไข้ที่เป็นระบบดิจิตอลนะฮะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะฮะก็ แต่ต้องซื้ออย่างนี้มานี่ซื้อจาก Lazada มาของจีนแดงนะครับ China นะครับราคาไม่ถึง70บาทนะฮะ รวมส่งก็90กว่าบาทนะครับเนี่ย ก็โอเคฮะเดี๋ยวลองดู มี Memory the Bustle นะครับ Actual เอาไว้วัดอุณหภูมิตัวเองในช่วงโควิดนี้นะฮะ ของ China Manufactory Address Operation Battery 1.5 โวลต์ China โอเคนะครับเดี๋ยวลองดูกันดีกว่านะครับ เปิดมาแล้วฮะก็มีคู่มือนะฮะมีกล่อง มีคู่มือ นะฮะ แล้วก็มีเทอร์โมมิเตอร์นะฮะ เขาว่าให้เปิดตรงเนี้ยตรงจุดนี้เป็นตัวเปิดสวิตช์อันนี้เป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวลองกันเลย เมื่อกี้ผมวัดไปแล้วนะฮะอุณหภูมิร่างกายเมื่อกี้ผมวัดก่อนที่จะถ่ายนะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าง่ายๆก็คือให้วัดตรงรักแร้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะฮะ นี่ตัวเลข ตัวเลขก็ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นี่วัดตรงรักแร้นะครับ จะให้เห็นตัวเลขด้วย ตัวเลขก็วิ่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ถ้าตัวเลขมันนิ่งแสดงว่ามันก็อุณหภูมิร่างกายเราก็ประมาณนั้นนะฮะ นี่น่าจะนิ่งจะนิ่งแล้วมั้ง เท่าไหร่ครับ อันนี้นิ่งแล้วนะฮะ เพราะว่าผม ที่จักรแล้มาประมาณ2 นาทีนะฮะ ก็อุณหภูมิร่างกาย 36.9 ฮะอันนี้ตัวเลขนิ่ง มันนิ่งแล้วนะฮะก็อาการปกติเพราะว่า เห็นเขาบอกว่า37แล้วขึ้นไป37แล้ว โอเค37 องศาเซลเซียส ถือว่า ถือว่าปกติครับ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าอุณหภูมิร่างกายปกติมันประมาณ 36.5 ถึง 37.5 นี่ดูจากในอินเทอร์เน็ตมานะครับ วัดอย่างนี้อาจใช้เวลาหน่อยมันจะไม่เหมือนตามเซเว่นนะที่แบบเอาข้อมือไปปี๊ดแล้วรู้เลย อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้อะแต่มันดีมันรุ่นราคาถูกก็อย่างนี้แหละนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ